นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยที่ประชุมร่วมกันสามฝ่ายได้สรุปว่าในส่วนของปภเองเนี่ย ได้ให้มีการ ทำระบบปฏิบัติการใหม่นะครับ ในเรื่องการเตือนภัยซึ่ง ก็เป็นหน้าที่ของปภอยู่แล้วตามพรบนะครับ ในเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้ทางปภได้สรุปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้กำหนดระยะเวลาไทม์ไลน์ในการถ้าเกิดเหตุแล้วนี่จะใช้เวลาขนาดไหนเพียงใดกี่นาทีกี่อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดความรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของโอเปอเรเตอร์นะครับ ได้เรียกค่ายใหญ่ทั้งสามค่ายนะครับ ก็มี เอ็น ที ทู เอ เอส นะครับ ก็ให้ให้ศึกษาดูว่า ระบบที่เป็น manual เนี่ย ก่อนที่ Cell Broadcast จะเริ่ม ทำได้เต็มระบบเนี่ยควรจะมีระบบสำรองอย่างไรนะครับ ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ นะครับกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับก็ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางปภได้สรุปที่ที่ได้คุยกันวันเสาร์ที่ผ่านมาให้ท่านนายกได้รับทราบเบื้องต้นก่อนดีไหมครับ
ได้ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะเอ่อเดี๋ยวต้องเรียนถามทางปภนิดนึงว่าอยากทราบว่าอย่าง message ที่เวลาส่งเนี่ยโอเคเดี๋ยวระบบเดี๋ยวว่ากันนะแต่หมายความว่าเนื้อความของ message เนี่ย เอ่อใครออกจากใครนะคะออกจากปภเออทีนี้เนี่ยแล้วแล้วมีหน่วยที่คิด ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะมีคนแบบว่าแผนกที่คิดขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
หลังจากที่รับเอ่อ message มาหมายถึงว่าตัว เอส เอ็ม เอส จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
โอเคคืออ๋อคือคือข้อมูลจากอุตุก่อน
การวิเคราะห์ ใช่ครับ
แล้วอุตุก็คือมา
เรา เราใช้ข้อมูลสามฐานครับท่านนายกครับฐานแรกเนี่ยมาจาก เราใช้ข้อมูลสามฐานนะครับจากส่วนแรกคือกรมอุตุนิยมวิทยาโดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเป็นเว็บไซต์ของ ยู เอส จี เอส นะครับของอเมริกาศูนย์เฝ้าระวังแผ่นดินไหวของอเมริกานะครับแล้วก็ GeoFront ของเยอรมนีซึ่งถ้าข้อมูลยืนยันกันสองฐานตรงกันนะครับเราจะเริ่มทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราได้รับในวันดังกล่าวเนี่ยเราได้รับ เอส เอ็ม เอส จากกรมอุตุนิยมวิทยารวมทั้งในเว็บไซต์ที่ยืนยันตรงกันในเวลา สิบสามจุดสามหก น.นะครับ
แต่ท่านท่านส่งครั้งแรกสิบสิบ
ใน เขาเขาเขาส่งมาที่ปภ.ก่อนครับ
สิบสี่จุดสี่ศูนย์
สิบสามจุดเอ่อสิบสามจุด
ไม่ท่านปภอ่ะส่ง
ส่งครั้งแรกเนี่ย
สิบสี่จุดสี่สิบจำได้นะคะ
ครับ อันนี้ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูล
ก็คือใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
กว่าจะ grab
คือ คือการวิเคราะห์ข้อมูลตาม
ข้อมูล
เอส โอ พี ของเราเนี่ยเราใช้เวลาในการวิเคราะห์เนี่ยสิบนาทีนะครับแต่ในขณะที่เหตุการณ์จริงเนี่ยเราใช้เวลาสี่นาทีมาถึงอธิบดีหลังจากฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลได้รับข้อมูลตรงกันนะครับเพราะว่าเราต้องรู้ว่าจำนวนริกเตอร์หรือศูนย์กลางเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวที่ไหนก่อนนะครับเมื่อได้รับการมาเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเราใช้เวลาสี่นาทีหลังจากที่เรารับ เอส เอ็ม เอส มาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วเราก็ส่งกระจายข้อมูลทันทีนะครับ
กำลังกำลังคิดอย่างนี้โทษทีสมมติเนี่ยตอนแรกอาจจะต้องปรึกษาทางเอกชนนิดนึงว่าสมมติว่าแผ่นดินไหวแล้วเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วว่าแผ่นดินไหว เอ่อ ริกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าสมมติเอกชนเงี้ยแนะนำได้นะคะสมมติว่าเกิดขึ้นเนี่ยมันภายในห้านาทีอ่ะมันต้อง message เดี๋ยว cell broadcast มามันจะมันจะเยอะนะแต่หมายความว่าตอนที่ยังไม่มาเนี่ยแต่ว่าต้องสามารถสรุปได้ซึ่งซึ่งพูดจริงว่าดิฉันก็เห็นใจนะว่าจะต้องเข้าใจว่าต้องข้อมูลต้องชัดแต่ว่าสิ่งที่มันชัดแล้วแน่ๆตอนแรกคือแผ่นดินไหวแล้วอ่ะแผ่นดินมันไหวแล้วมัน so obvious ว่ามันไหลมันมันไหวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย message มันส่งได้เลยอยู่แล้ว confirm กันสามสี่เฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไหวแล้วไหวแล้วปุ๊บก็คือจัดการตรงนั้นว่าแผ่นดินไหวทุกคนให้ออกมาจากตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยสองสามประโยคหรือว่ามันจะมีเขียนด้วยใช่ไหมคะว่าไม่ไม่ให้เกินกี่ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าทางเอกชนอ่ะมีมีวิธีไหมว่าทำกันยังไงเผื่อเราจะได้เรียนรู้ได้ว่ายังไงบ้างหรือหรือว่ายังไม่มีอะไรไม่แน่ใจแนะนำได้นะคะจากจากปภไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตก็ตอนนี้มันจะมี format นะครับท่านนายกนะฮะว่าของการการแจ้งซึ่ง format เนี่ยเป็น standard นะครับที่เรียกว่า format สามเจ็ดสี่ศูนย์ ซึ่งมีห้า level ว่า up all คือทุกคนได้รับเหมือนกันหมด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็จะของ operator เองเขาก็จะมีข้อจำกัดก็คือว่าได้เจ็ดสิบ character alphabet มี scope แค่นั้นนะแล้วไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็
อันนี้คือรวดเร็วนี่คือรวดเร็วยังไงคะ
คือจากปภปุ๊บเนี่ยไปที่ operator เลย ไม่ได้ไม่ต้องมากสทชก่อน
ไม่ต้องผ่านกสทชอ๋อฮะโอเค
ก็ไปไปที่
ปภไปโอเปอเรเตอร์แล้วก็เจ็ดสิบ character ส่งได้เลย
operator เลย operator ก็ไปเลย ใช่ครับ
แล้วเราไม่ทราบว่าส่งได้ทีละเยอะไหมคะ
คือในวันที่เกิดเหตุระบบ เอส เอ็ม เอส เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เตรียมการเยอะขนาดนี้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ได้ปรับอย่าง
อ๋อ
เอ เอส เนี่ยได้ปรับขึ้นมาแล้วเป็น เอส เอ็ม เอส เนี่ยตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งได้ สามสิบ ล้านนะฮะต่อชั่วโมงนะครับ
หนึ่งชั่วโมง
เราเราไปปรับขยายเพิ่มเติม ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะเผื่อกันเอาไว้ในระหว่างที่ cell broadcast เนี่ยอาจจะยังทำงานไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่เกิดว่าตอนนี้ cell broadcast ไปได้นะฮะเราก็เอา เอส เอ็ม เอส ไว้เป็นที่สำรอง เพราะว่ามือถือบางคนยังรับไม่ได้
ขอขอโทษนะคะท่านถ้าสมมติว่าสับมันมันสามารถเอ่อห้าถึงสิบนาทีแรกเนี่ยมันได้ประมาณเท่ากี่ number อะค่ะ
อ๋อมันค่อยๆไล่ไปครับเอ่อวินาทีละเอ่อสามหมื่นนะตีเป็นวินาทีนะ
อันนี้คือเอส
นี่คือระบบ
เอ็ม เอส นะไม่ใช่ไม่ใช่ broadcast
เอ เอส เอส เอ็ม เอส อัน
อันเก่าอันเก่า
ใหม่อันใหม่อันใหม่
อันใหม่ละอันอันเก่าอันเก่าเราเห็นแล้วว่ามันไม่
อันใหม่จะเป็นเอส เอ็ม เอส
อันเก่าที่วันนั้นเราคุยกันว่าที่สองแสน
effective เนาะจบไปเอาอันใหม่แล้วกันจะได้จะได้ทราบว่าอนาคตเนี่ยถ้าเราต้องแจ้งเนี่ยเอ่อเราอยากรู้ว่ามันจะกระจายได้ขนาดไหนแล้วก็ระบุ location ได้ใช่ไหมคะสมมติทีละวินาทีเนี่ยแปลว่ากระจายมัน run เบอร์ก็คือกระจายทั่วประเทศเหรอคะหรือว่าเลือกเป็น location ได้เลย
มันมันอยู่ที่ database ของแต่ละคนอย่างผมกับตูก็อาจจะต่างกัน ตูก็อาจจะจับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บของผมเนี่ยไล่เรียงตามเบอร์ที่มีอยู่ค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไป
อ๋อแล้วเรียงตามเบอร์แปลว่าไม่กำหนด
ครับ
location กำหนดเป็นเบอร์แทน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะ
เรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมจากกิจจากทรูนะครับขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือการส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าไม่ใช่เป็นการสื่อสารหลักในการแจ้งเตือนภัยนะครับเพราะว่ามันเป็น พี ทู พี หมายถึงว่าส่งจาก เบอร์หนึ่งเบอร์ไปเบอร์หนึ่งเบอร์วิธีการส่งเนี่ยก็คือว่าเราต้องรู้เลขหมายก่อนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างบอกว่าเหตุการณ์จากปภส่งมาบอกให้ส่งในกรุงเทพและปริมณฑลวิธีการคือเราต้องให้ระบบรู้ว่าในกรุงเทพและปริมณฑลมีเบอร์อะไรอยู่บ้าง เนื่องจากว่าสมมติมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่งลงมาแล้วเขามีโรมมิ่งเราก็จะเขาจะได้รู้ว่าไอ้คนนี้อยู่ในกรุงเทพนะ นะครับเบอร์ที่อยู่ในกรุงเทพหลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลเบอร์ทั้งหมดเนี่ยซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครับนะครับเพื่อจะให้รู้ว่ามีเบอร์ในกรุงเทพกี่เบอร์เสร็จแล้วค่อยทยอยส่งเหมือนที่ เอส เรียนเนี่ยว่าชั่วโมงหนึ่งได้เท่าไหร่ แต่ต้องมีฐานข้อมูลก่อนในการส่งต้องรู้ก่อนว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างนะครับซึ่งคำสั่งแรกเนี่ยบอกว่าให้ส่งกรุงเทพสมุทรปราการ นนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีอันนี้เราก็ใช้วิธี retrieve ข้อมูลแล้วหลังจากนั้นจึงจะเอาเลขหมายทั้งหมดที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลส่ง ซึ่งเวลาส่งเนี่ยขึ้นอยู่กับ capacity ของแต่ละค่าย ว่าวันนี้เนี่ยเราจะ คือถ้าเราจะแบบบอกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส อย่างเดียวอาจจะได้สามสิบล้านแต่ว่าเผื่อต้อง
ที่
call ด้วย
ตัวแทน
หรือเผื่อ โอ ที พี โอนเงินตางๆอะไรมันเลยทำให้ต้องแบ่ง
หมายถึง่ ระบุว่า เหตุที่ล่าช้า
แบ่งช่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุที่มีความจำเป็นจริงๆเราก็จะเพิ่ม capacity
ส่งมาจาก ไม่ได้รับ การแจ้ง
แต่ขอเรียนครับว่า
ปภว่า
เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่เป็นช่องทางที่ใช้สำหรับแจ้งเตือนภัยครับ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะคะว่าไม่ใช่ช่องทางเดียวนะอย่างเดียวเพราะว่าจริงสมมติว่าเอ่ออย่างเช่นแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยมันไม่ทราบล่วงหน้าอย่างที่บอกใช่ไหมคะแต่ว่า
เนื่องการแจ้งเตือนในกรุงเทพและปริมณฑลก่อนจึงต้องมีการ
คือเอส เอ็ม เอส เป็นหนึ่งใน
จึงต้องใช้เวลาในการหา
ดิฉันว่ามันคือเชิงรุกนะคือหมายความว่าถ้าเรากำลังนั่ง
หมายเลขที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมาย
เอ่อต่อจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยสมมตินึกออกไหมจะรู้ได้ยังไงถ้าคนไม่เรียกเครื่องมือ
อืมกูไม่ตั้งตัวด้วย
อืม
สื่อสารเฮ้ยโอเคทุกคนอยู่ในมือถือแหละแต่ว่าถ้าไม่ไม่ทำอ่ะวางข้างๆแล้วนั่งทำอะไรอยู่สักอย่าง
ก็โยนกัน เออ เขาก็โยนเขาก็โยนมาให้ปภไงว่าปภแจ้งมาให้เขาว่า
แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ามาเอส
แจ้งเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลเขาก็เลยต้องใช้เวลาไปคัดกรองก่อนก่อนที่จะส่ง
เอ็ม เอสก็เป็นหนึ่งในเชิงรุกที่จะทำให้เขาต้องหยิบมือถือมาดูว่าเอ้ย มี message มาว่าแผ่นดินไหว
อันนี้ก็โยนกันไปโยนกันมา
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คงต้องใช้อันเนี้ยเป็นเป็นช่องทางหนึ่ง
มึงก็ต้องคัดกรองอะไรเกิดเหตุแผ่นดินไหว
แล้วก็อย่างเมื่อเช้าที่ต้องสื่อสารไปว่า
มีผลกระทบแค่นี้
เอ่อมีเอ่อไม่ใช่แผ่นดินไหวนะ
อืม
ไม่ใช่อะไรนะ ก็สัมภาษณ์แล้วก็โพสต์ในในในโซเชียล อันนี้ก็ต้องช่วยกันทั้งทั้งสองอย่างเพื่อเพื่อเป็นการ
ก็อย่างที่บอกไงว่าชุดข้อมูล
confirm ค่ะเชิญค่ะ
ครับขออนุญาตครับท่านนายกครับในส่วนของ
แรกที่แจ้งเตือนว่าแผ่นดินไหวมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออจะสื่อเรียบร้อยไหมคะถ้าเรียบร้อยขออนุญาต
โอเคครับ
จะได้ขอเชิงละเอียดกันนิดนึง ขอบคุณมากนะคะ แป๊บนึงนะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะแล้วก็ ในส่วนของคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะคะรองนายกรัฐมนตรีค่ะปภนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เครือข่ายมือถือด้วยมาถกหารือกันเรื่องของ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยค่ะคุณผู้ชมสำหรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยนายกก็มีการไล่ไทม์ไลน์เลยว่าวันเกิดเหตุได้มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยหรือไม่นะคะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ ในอนาคตนะคะจะมีการแก้ปัญหาอย่าง อย่างไรแล้วก็ จะ พัฒนาระบบ cell broadcast ต่างๆได้อย่างไรซึ่งในส่วนของเอกชนนะคะคุณผู้ชมก็มี ข้อเสนอแนะมาทางรัฐบาลนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ย เอส เอ็ม เอส อาจจะไม่ใช่เครื่องมือนะคะในการที่จะแจ้งเตือนภัยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันส่งได้ค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรในการ broadcast ข้อความซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยนะคะแต่ก็อยากจะให้มันใช้ในส่วนของหลายๆช่องทางนะคะในการแจ้งเตือนประชาชนนะคะเดี๋ยวอย่างไรหลังจากนี้คุณผู้ชมหลังประชุมคงจะมีการแถลงความคืบหน้าต่อไปนะคะสำหรับเรื่องของ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ด้วยค่ะช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ค่ะคุณผู้ชมที่เว็บไซต์นะคะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ